สายลมโบกพริ้วโบกพริ้วพัดปลิวละล่อง คิดถึงอู่ทองที่เคยนอนหัวใจไว้วานผ่านมาหลายที่อ้าว อะไร
เอาหลองต้อเหรอแม่
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราอยู่กันที่ วัดคาเฟ่แอนด์รีสอร์ท
วัดคาเฟ่แอนด์รีสอร์ทนะครับ
นี่วันนี้นะคะแล้วก็เมื่อคืนนี้เราพักกันที่นี่ค่ะทุกคนค่ะ
ใช่แล้ว
ไปค่ะเดี๋ยวสิพาพี่หนุ่มไปเบิ้งห้องค่ะว่าบรรยากาศ
ห้อง
minimal and Nordic มันจะเป็นยังไงนะคะเป็น
ครับ minimal and อะไรนะ
นอร์ดิก
นอร์ดิกพี่น้องมาเบิ่งเด้อ เป็นจังซี่แหละพี่น้องเอ้ย minimal and Nordic มันเป็นจังซี่พี่น้องมาเบิ่งกันข้างในกันเลยนะครับ
ตามผมมาเลยครับ
รีวิวโดยนางเอกฝ้ายนิรุบลนะครับ
นั่งขี่สูงขนาดนั้นเลยเหรอคะคุณปรีทัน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  นี่เป็นไงคะ
ว้าว
อันนี้คือบรรยากาศห้องเตียงเดี่ยวนะคะทุกคนมามุมนี้เราก็จะมีโซฟาโซใจ เราสามารถมานั่งโง่ ถ่ายรูปจิบกาแฟ ได้
ใช่แล้ว
ไปค่ะ แล้วจะพาไปดูอุปกรณ์เครื่องใช้อำนวยความสะดวกในห้องนะคะ นี่ก็จะเป็น บาร์ กาแฟขนมนมเนยต่างๆ everything จิงกระเบล นะคะนี่ก็จะเป็นในตู้เย็นโอ้ถูกใจไวโจ
ถูกใจเลย
ไม่ฟรีนะคะพี่ๆยกเว้นน้ำเปล่านะคะน้ำเปล่าฟรีนะจ๊ะ
โอเค
อย่างอื่นไม่ฟรี
อันนี้มุม
นี่ที่มุมนี้มุมประทับใจ มาดูค่ะ
กระจก
ฮาย ได้เป่าผมทาดา
ได้เป่าผลนะครับอืม
เป่าผม คุณจะเป่าขนทำไม
ได้เป่าขม
ดี นี่ ผ้าเช็ดตัวนุ่มพิเศษหนาพิเศษ
นะครับ ราคาน่ารัก
แยกมาให้อย่างดี
ราคาน่ารักแต่บริการเหมือนโรงแรมแบบเจ็ดดาว
สิบดาว
สิบดาวเลย
แล้วเชื่อไหมคะว่าห้องเนี้ย จ่ายไม่ถึง หนึ่งใบเถา และห่างไกลมากๆห้องนี้ราคาอยู่ที่ แปดร้อยบาท เท่านั้นนั่น
คุณมาศูนย์เลย
ไป
ห้องน้ำก่อน
อ๋อ
เออ
ว่า ไอเราก็สนใจแต่เตียง นี่ค่ะคุณปรี ตะนันแ
นี่ขนาดห้องน้ำเป็นตะนอนพี่น้อง
ห้องน้ำคือเราจะแยกโซนแห้งและโซนเปียกไว้ให้คุณลูกค้านะคะสำหรับใครที่ร้อนไม่สะดวกนอนบนเตียงเตียงอาจจะเต็มเราก็สามารถนอนตรงนี้ได้ค่ะ
ไว้ เปิดพุบพับ
นี่อันนี้คือเราแยกโซนแห้งโซนเปียกให้อย่างดีนะคะ
ใช่แล้ว
นี่
นี่
ใครจะใช้อันใหญ่ก็ใช้ได้
แต่ต้องเปิดให้เป็น
ใครจะใช้อันเล็กก็ใช้ได้ระวังเปียกทั้งตัวนะคะคุณพี่ช่วยดูเนาะ
โอเคครับ
ประมาณนี้
ประมาณนี้นะครับ Minimal and Nordic นะครับ
ที่นี่คือสุพรรณบุรี และที่นี่ก็คือ ที่ไหน
อำเภออู่ทอง
อู่ทองจังหวัดสุพรรณบุรีนะคะสำหรับใครที่ผ่านไปผ่านมานะคะ
ใช่แล้วนะครับ
สามารถแวะเข้ามาได้นะครับ
ครับสำหรับใครที่จะไปการ แต่ว่าค่ำอยู่ที่อู่ทองเออ
เราแวะมา ได
เราก็แวะมาพักก่อนที่จะถึงปลายทางได้นะครับ
้ เอาละ
ที่วัดคาเฟ่แอนด์รีสอร์ทเป็นสไตล์
and resort
minimal and Nordic พี่น้องเอ้ย มาเด้อมาเด้อพี่น้องนี่นะครับถ้าผู้ใดขันเบียดวิญญาณแล้วก็อยูนี่โลดไผว่าบ่ต้องไปใช้ดอก
เพราะว่า
นี่เนาะนะครับ
สั่งจักรพันธ์เจอมาแล้ว
คอยเจอมาแล้วนะครับ พี่เป็นไดเป็นไดเป็นไดพี่น้อง ไปกันเลยครับ ไปเลยไปเลยบ่ไปเลยบ่ต้องไปเลยพี่น้องอยู่นี่แหละนะพี่น้องเนาะ
บ่หอดอกการกันว่าสิไปกันแล้วมาแวะนี่
ไปมื้อแรกพอกันอยู่ที่อันอยู่งานเนาะพี่น้องเนาะ
เจอกันนะ
เจอกันครับ ที่นี่ลาไปก่อนสวัสดีครับ อุ้ยบรรยากาศ